หอการค้าชี้ 5 เทรนด์อาหารแห่งอนาคตเพิ่มยอดส่งออก สินค้าอาหารค่ะเป็นสินค้าที่ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตและส่งออกในอันดับต้นๆของโลก จากข้อมูลช่วง 7 เดือนแรกปี 2565 ไทยมีการส่งออกสินค้าอาหารมูลค่ารวม 96,005 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ส่งออกได้ 698,329 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 29.7% ค่ะ สินค้าอาหารที่มีการส่งออกสูงสุด 3 อันดับแรกได้แก่ผลไม้สด แช่เย็น แช่แข็งและแห้ง รองลงมาเป็นผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง และสินค้าไก่ตามลำดับ ขณะที่สินค้าอาหารที่การส่งออกมีอัตราการขยายตัวมากได้แก่น้ำตาลทรายและกากน้ำตาล ไขมันและน้ำมันจากสัตว์และพืช แล้วก็ข้าวค่ะ ด้านนายวิศิษฐ์ ลิ้มลือชา รองประธานกรรมการหอการค้าไทย ประธานคณะกรรมการธุรกิจอาหารแปรรูปและอาหารแห่งอนาคตเปิดเผยว่า ประเทศคู่ค้าอาหารไทย 5 อันดับช่วง 7 เดือนแรกปี 2565 ได้แก่ จีน อาเซียน สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และสหภาพยุโรปหรือ EU ค่ะทำให้มั่นใจว่าการส่งออกทั้งปีนี้จะขยายตัวได้ไม่ต่ำกว่า 10% อย่างไรก็ดีค่ะ นอกจากการส่งออกสินค้าในรูปแบบเดิมๆที่ยังขยายตัวได้ดีแล้ว ก็ยังมีสินค้าอาหารแห่งอนาคตที่เป็นเทรนด์ของโลก และกำลังได้รับความนิยม และมีทิศทางการส่งออกที่ดีใน 5 กลุ่ม ได้แก่ 1. อาหารที่คำนึงถึงโลก สภาพอากาศ และความยั่งยืน 2. อาหารมังสวิรัติแบบยืดหยุ่น 3. Whole Food อาหารที่ปราศจากการปรุงแต่งหรือว่าผ่านการปรุงแต่งน้อย 4. Immunity Boosting Food อาหารเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างสุขภาพ และ 5. Functional Foods อาหารที่มีสารอาหารหรือว่าคุณค่าอาหารเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Functional Fizzy Drink Healthy Probiotic and Fiber Drink ค่ะ ซึ่งคาดว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นในตลาดโลก และมีการคาดการณ์ว่า Future Foods ของโลกในปี 2568 จะมีมูลค่าถึง 3.1 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า 10 ล้านล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้น 51% เมื่อเทียบกับปี 2563 ค่ะ ดังนั้นโอกาสอาหารแห่งอนาคตของไทยยังมีอีกมาก เนื่องจากไทยมีวัตถุดิบที่หลากหลาย ผู้ประกอบการในไทยก็มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ มีความร่วมมือจากภาครัฐเอกชน ภาคการศึกษาในการศึกษาวิจัย R&D มีเทคโนโลยีการผลิตให้เลือกหลากหลายมากมาย ขณะที่ความต้องการของตลาดก็มีแนวโน้มเติบโตมากขึ้น รวมถึงผู้บริโภคก็ให้ความสนใจโปรตีนทางเลือกมากขึ้นด้วยค่ะ